กรรมบันดาล ตอน ลูกสาวหัวดื้อ เรื่องโดยชยันจันพรม ทุกข์ของพ่อแม่นั้นคงไม่มีสิ่งใดจะหนักเกินกว่าเรื่องที่ลูกตนเป็นคนดื้อด้านไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้หวังดี และลูกที่ดื้อด้านไม่ยอมเชื่อฟังพ่อแม่ของตนจักต้องดิ่งสู่ความทุกข์ความระทมอันแสนเข็ญอย่างแน่นอน ขจรลูกสาวผู้ใหญ่บ้านผ่อนโตเป็นสาวแล้วซ้ำยังสวยอีกด้วย ผู้ชายที่ไม่เคยสนใจในตัวขจรมาแต่ก่อนเลยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสนใจผิดกว่าเก่า และพอแตกเนื้อสาวเท่านั้นร่างกายของขจรก็เปลี่ยนรูปเดิมไปคล้ายชุบตัวขึ้นมาใหม่ โดยไม่เหลือเขารูปเก่าซึ่งเป็นเด็กมอมแมมเหม็นสาบสกปรกเหลืออยู่เลย ว่ากันว่าทั้งคลองโสภาไม่มีหญิงใดจะงามเท่ากับขจรรูปร่างของเธอสวยงามสมทรงได้สัดส่วนแม้ขจรไม่ขาวนักแต่ผิวก็ไม่คล้ำเลย และยังเป็นน้ำนวลเปล่งปลั่งสะอาดตาซ้ำใบหน้าของเธอก็ผุดพอง เกลี้ยงเกลาคิ้วโก่งดกดำสนิทตาโตจมูกโด่งรับกับริมฝีปากที่เด่นในใบหน้าอีกแห่งหนึ่งคือไฝเม็ดดำใหญ่เหนือริมฝีปากบนด้านขวา เวลาเธอยิ้มคราใดก็คล้ายจะยั่วยวนผู้ที่ได้พบเห็นและทำให้ใบหน้าของหญิงสาวคมคายเป็นเสน่ห์ยิ่งนัก ผู้ใหญ่ผ่อนผู้เป็นบิดาก็รู้สึกว่าในบ้านตนมีอะไรอะไรที่แปลกเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนับตั้งแต่ลูกสาวโตขึ้นมาผู้ใหญ่ผ่อนเป็นคนชอบความสงบ แต่เดี๋ยวนี้ชักจะพลุกพล่านด้วยมักจะมีบรรดาหนุ่มๆพายเรือผ่านหน้าบ้านไปไปมามาวันละหลายครั้ง และบางทีก็มีลูกค้าหน้าใหม่ๆมาจอดเรือร้องถามขอซื้อหมากมะพร้าวและผลไม้ต่างๆในสวนซึ่งลูกค้าเหล่านี้แต่ละคนก็ล้วนแต่เป็นหนุ่มแน่นมีลักษณะท่าทีคงจะเป็นลูกค้าปลอมทั้งสิ้น บางคนปากพูดเรื่องซื้อเรื่องขายกับผู้ใหญ่ผ่อนแท้ๆแต่สายตาก็ซอกซอนเข้าไปถึงในบ้านเพื่อมองหาขจรลูกสาวคนสวยของผู้ใหญ่ผ่อนอย่างจงใจ ยิ่งนานวันผู้ใหญ่ผ่อนก็เข้าใจได้ดีว่าความเปลี่ยนแปลงและความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพราะความสวยของลูกสาวตนเป็นต้นเหตุ ทำให้บรรดาชายหนุ่มเกิดความสนใจคล้ายดอกไม้แรกแย้มบานย่อมเป็นที่ปรารถนาของหมู่ภมรทั้งหลาย เฝ้าคอยมารุมล้อมเพื่อเอารสหอมหวานไปสู่รังของมันฉันนั้น ขจรไม่มีแม่เพราะแม่ของเธอตายตั้งแต่ยังเล็กๆจึงต้องเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ผ่อนผู้เดียวคอยสั่งสอนและอบรมเลี้ยงดู ในขณะที่ผู้ใหญ่ผ่อนพยายามอบรมพร่ำสอนตักเตือนลูกสาวอยู่เนืองๆเกี่ยวกับการติดต่อกับผู้ชายเพื่อให้ขจรรักนวลสงวนตัวไม่ให้มีนิสัยเป็นคนใจง่ายไม่ทำอะไรที่พลอยให้พ่อต้องเสียใจอับอายขายหน้าไปด้วย ผู้เป็นพ่อสอนว่าเป็นผู้หญิงนั้นจะดีหรือชั่วก็ด้วยการมีสามีถ้าลูกได้สามีเป็นคนดีเขาย่อมเลี้ยงดูลูกได้เนิ่นนานโดยไม่ทิ้งขว้าง ถ้าลูกเป็นคนใจง่ายรักคนแต่รูปร่างหรือเชื่อคำลวงจากลมปากผู้ชายต่อไปน้ำตาจะต้องเช็ดหัวเข่า เพราะจะถูกคนคดคนลวงหลอกเอาไปเพื่อเชยชมเพียงชั่วครั้งชั่วคราว เมื่อสิ้นความสาวหมดความสวยไร้ราคาแล้วเขาย่อมเบื่อหน่ายทอดทิ้งจะต้องตรอมตรมตลอดชาติซึ่งจะทำให้พ่อต้องพลอยทุกข์ใจตามไปด้วย ฉะนั้นจะรักใครชอบใครต้องใคร่ครวญให้ดีอย่าทำลายประเพณี ถ้ามีใครรักลูกก็ต้องให้ชายผู้นั้นมาสู่ขอให้ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณี เรื่องแบบนี้ต้องดูใจกันไปนานๆคำสอนของพ่อซึ่งแสนจะห่วงและรักขจรอย่างแท้จริงนั้น หญิงสาวจะจดจำหรือใส่ใจเพียงไรก็หาทราบได้ไม่ เพราะอยู่ๆคืนหนึ่งขจรก็หอบข้าวหอบของหนีตามผู้ชายไปเสียแล้วโดยไม่ได้คิดคำหนึ่งว่าพ่อของตนจะต้องชอกช้ำเสียใจเพียงไร ฝ่ายผู้ใหญ่ผ่อนมิได้แสดงกริยาผิดปกติให้ใครเห็นด้วยปลงตกตั้งแต่ขจรเป็นสาวแล้วผู้ใหญ่ทำใจเอาไว้ว่า ลูกสาวคงจะอยู่กับตนอีกไม่นานลูกเป็นผู้หญิงต่อไปก็ต้องจากอกพ่อไปอยู่กับผัวของเธอแม้ต่อมามีผู้หวังดีส่งข่าวคราวว่าขจรตามผู้ชายไปอยู่ที่นั่นที่นี่แต่ผู้ใหญ่ผ่อนก็ไม่ได้นึกใส่ใจจะไปติดตามเอาลูกกลับมา ทั้งไม่ยอมรับการขมาจากลูกเขยโดยผู้ใหญ่พูดว่า เมื่อเขาจะไปกันเขาไม่ได้บอกฉันเขารักกันชอบกันไปด้วยกันก็ตามใจของเขา ก็ขอให้ไปกันตลอดรอดฝั่งฉันไม่เกี่ยวด้วยแต่จะย้อนกลับมาบ้านฉันอีกไม่ได้ถ้ากลับมาต้องเจอดีกัน ปกติผู้ใหญ่ผ่อนเป็นคนพูดน้อยแต่ถ้าพูดคำไหนต้องเป็นคำนั้นขจรจึงไม่กล้ากลับบ้านแม้สามีของเธอก็เกรงพ่อตาไม่กล้าฝืนน้ำใจผู้ใหญ่เช่นกัน สองปีต่อมามีผู้ส่งข่าวเรื่องขจรให้ผู้ใหญ่ได้รู้ว่า ตอนนี้เธอเลิกกับสามีเสียแล้วเพราะสามีขจรไปมีเมียใหม่ซึ่งรวยกว่าและสวยกว่าขจร ระหว่างที่เธออยู่กับสามีได้มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาว และหลังจากขจรแยกกับสามีเธอก็ได้ทิ้งลูกไว้ให้สามีไม่ได้เอาลูกไปด้วย โดยที่ขจรได้ไปทำงานเป็นคนรับใช้อยู่ในบ้านอัยการจังหวัดที่ในเมือง ผู้ใหญ่ผ่อนรีบไปรับตัวหลานสาวจากสามีเดิมของขจรทันทีโดยยื่นคำขาดแก่เขาว่านี่เป็นหลานสาวของตนเข้าใจว่าตนจะเลี้ยงและให้ความสุขแก่เด็กได้ดีกว่าที่พ่อมันจะเลี้ยงเพราะไม่ต้องเกรงว่าแม่เลี้ยงจะรังแก พ่อเด็กจึงจำยอมให้ผู้ใหญ่นำหลานสาวกลับมาเลี้ยงแต่โดยดี หลังจากนั้นประมาณปีเศษผู้ใหญ่ผ่อนก็รู้เรื่องของขจรเพิ่มเติมอีกว่าเธอไปได้สามีคนที่สองสามีของขจรคนนี้เป็นนายสิบตำรวจรับราชการอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรในจังหวัดนั้นเองผู้ใหญ่ผ่อนเพียงแต่รับรู้เท่านั้นหากไม่ได้นึกสนใจอะไร ไม่รู้ว่าเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของขจรหรือจะเป็นกรรมของผู้ใหญ่ผ่อนแน่ ขจรอยู่กับสามีใหม่ไม่ถึงสามปีก็มีเหตุให้ต้องเลิกรากันอีกโดยทิ้งลูกชายไว้กับเขาหนึ่งคน ก็ผู้ใหญ่ผ่อนอีกนั่นแหละต้องไปตามขอรับหลานชายมาเลี้ยงที่บ้านต่อไปแต่สำหรับรายนี้กว่าจะได้เด็กมาจากพ่อของเขาผู้ใหญ่ผ่อนต้องเสียเวลาเดินทางมาเจรจาหลายเที่ยวเพราะพ่อของเด็กไม่ยอมให้เอาลูกเข้ามาง่ายๆผู้ใหญ่ต้องอ้อนวอนและยกเหตุผลขึ้นมาชี้แจงเสียเวลาไปมากกว่าพ่อเด็กจะยินยอมให้ จนเมื่อหลานสาวคนโตของผู้ใหญ่ผ่อนอายุได้เจ็ดขวบแล้วกำลังเรียนอยู่โรงเรียนประชาบาลวัดข้างบ้านส่วนหลานคนเล็กอายุได้ประมาณสี่ขวบซึ่งกำลังน่ารักทีเดียวเด็กทั้งสองเรียกผู้ใหญ่ผ่อนว่าพ่อจนติดปากในระยะหลังๆมานี้ผู้ใหญ่ผ่อน มิได้สนใจจะติดตามข่าวของขจรเลยโดยคิดตัดใจว่าขจรเธอได้ตายจากผู้ใหญ่ไปแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่งขณะที่หลานคนเล็กหลับอยู่บนเรือนและหลานคนโตไปโรงเรียนเรือจ้างลำหนึ่งเข้ามาจอดที่ท่าน้ำหน้าบ้านผู้ใหญ่ผ่อน และคนแจวเรือร้องเรียกผู้ใหญ่ผ่อนให้ลงมาช่วยรับคนเจ็บขึ้นบ้าน ผู้ใหญ่ผ่อนแปลกใจว่าญาติที่ไหนป่วยไข้มาจึงต้องเอามาส่งให้ถึงบ้าน จึงเดินลงไปที่ท่าน้ำพอลงไปในเรือ เมื่อได้เห็นคนเจ็บถนัดตาเท่านั้นผู้ใหญ่ผ่อนก็รีบโบกมือปัดแล้วเจรจากับคนแจวเรือว่า ไอ้กังมึงพามันมาจากไหนก็เอามันไปส่งที่นั่นจะเอามันมาขึ้นบ้านกูไม่ได้เป็นอันขาด เจ้ากังคนแจวเรือจ้างมองผู้ใหญ่ผ่อนอย่างสงสัยแล้วก็พูดตอบผู้ใหญ่ขึ้นมาว่า เอาผู้ใหญ่นี่มันนางขจรลูกสาวผู้ใหญ่เองยังไงล่ะ ใครบอกมึงว่าไอ้กังวันนี้เป็นอีขจรลูกสาวกู นั่นมันตายไปเจ็ดแปดปีแล้วมึงเอาใครที่ไหนใส่เรือมาแล้วว่าเป็นลูกกู เอามันไปให้พ้นอย่าเข้ามาเขตบ้านกูเป็นอันขาด เจ้ากังได้แต่เกาหัวด้วยความงุนงงสงสัย แล้วก็พูดย้ำกับผู้ใหญ่ผ่อนอีกครั้งว่า นี่แหละมันละอีขจรลูกของผู้ใหญ่แน่ๆโรคผู้ชายกินมันงอมแงมจนจะตายอยู่แล้ว มันสมสารลงเรือเมมาที่ตลาดอ้อนวอนให้ผมมาส่งบ้าน ผมสงสารก็อุตส่าห์เอามันมาส่งให้เอาบุญผู้ใหญ่เป็นยังไงจึงไม่ยอมรับว่ามันเป็นลูกจะให้ผมเอามันไปส่งที่ไหนอีกล่ะ ผู้ใหญ่ผ่อนเดินหันหลังกลับขึ้นบ้านค้นหาอะไรสักครู่แล้วเดินมาที่ท่าน้ำอีกหยิบธนบัตรใบละยี่สิบบาทส่งให้เจ้ากังพร้อมกับสั่งว่า ไอ้กัง เมื่อเอ็งไม่รู้จะเอามันไปส่งที่ไหนก็เอาไปส่งที่โรงพยาบาลเอานี่ค่าเหนื่อยของเอ็งแล้วเอ็งจะเที่ยวว่าอีกคนนี้เป็นลูกข้าไม่ได้เพราะลูกข้ามันตายไปแล้วตายไปตั้งหลายปีแล้ว คืนแรกที่มันออกจากบ้านข้านั่นแหละ ข้าปลงใจว่ามันตายจากข้าไปแล้ว ลูกถ้าเชื่อฟังพ่อแม่ก็ยังเป็นลูกของข้าอยู่แต่ลูกที่ดื้อด้านละเมิดคำสั่งสอนของข้าก็ไม่ใช่ลูกข้าอีกต่อไป อีขจรมันตายไปแล้วส่วนคนที่เอ็งเอามันมานี่ เมื่อเอ็งเอามันมาได้ก็ต้องเอามันไปได้ไปเสียให้พ้นจากบ้านข้าถ้าเอ็งไม่รีบไปจะต้องพลอยเจ็บตัวไปด้วย เจ้ากังรับเงินจากผู้ใหญ่ผ่อนแล้วรีบแจวหัวเรือออกจนพ้นเขตบ้านผู้ใหญ่ผ่อนและจากที่นั้นก็หายลับไปทันที บนหิ้งตั้งโกศกระดูกของแม่พร้อมซึ่งเป็นมารดาของขจรผู้ใหญ่ผ่อนประจงปักธูปลงในกระถางเบื้องหน้าของโกศกระดูกเมียรักแล้วยืนเพ่งมองควันธูปซึ่งพวยพุ่งขึ้นสู่เบื้องบนเป็นสายขาวบางๆพร้อมกับพึมพำอยู่ผู้เดียวคล้ายกับขอความเห็นใจจากผู้ตายด้วยกล่าวว่า ฉันจำเป็นเหลือเกินที่ต้องทำแบบนี้ ลูกที่กล้าฝ่าฝืนน้ำใจพ่อแม่ย่อมแน่นอนที่จะต้องดิ่งลงสู่ความทุกข์ทรมาน ฉันพยายามทุกอย่างเพื่อฉุดลูกเราให้ขึ้นสู่ทางที่ชอบด้วยการสอนลูกอย่างละเอียดทุกเรื่องด้วยความหวังดีแต่ลูกไม่เชื่อพ่อลูกชอบทำอะไรตามใจตนเองจึงต้องมีสภาพอย่างนี้ แม่พร้อมจงเห็นใจฉันด้วยเถิด ฉันทำไมจะไม่รักลูกหลานหลานฉันยังไม่ยอมทิ้งเพราะถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขต้องตามไปเก็บเอามาเลี้ยงเพื่ออบรมให้เขาเป็นคนดีต่อไป แต่แม่ของมันนั่นชั่วจนเกินที่ฉันจะเลี้ยงอบรมได้จึงต้องปล่อยมันไปตามยถากรรม กรรมบันดาลตอนทันตาเห็น เรื่องโดยปานพิทักษ์ธรรม อันว่ากรรมถ้าผู้ใดเป็นผู้กระทำผู้นั้นย่อมจะต้องคอยรับผลของกรรมนั้นอยู่ร่ำไป ผู้ใดกระทำกรรมดีก็ย่อมจะได้รับผลกรรมดีตอบสนอง และถ้าผู้ใดกระทำแต่กรรมชั่วสักวันหนึ่งกรรมชั่วที่กระทำนั้นก็จะต้องตามมาตอบสนองเหมือนกันกรรมบางชนิดไม่ต้องรอส่งผลให้เห็นกันชาติหน้า เพราะให้ผลเร็วทันตาเรียกได้ว่าเห็นผลของกรรมในชาตินี้ทีเดียวชาวบ้านมักเรียกกรรมชนิดนี้ว่า กรรมทันตาเห็น ซึ่งถ้าทำกรรมดีผลดีย่อมตอบสนองให้เห็นกันในชาตินี้และการทำกรรมชั่วผลชั่วก็ย่อมตอบสนองให้เห็นชาตินี้เช่นกันแต่การทำกรรมดีนั้นกระทำได้ยากจึงไม่มีใครอยากจะกระทำกันแต่ผลแห่งกรรมดีที่ผู้ทำได้รับย่อมเป็นที่อิ่มเอิบใจของผู้กระทำเปรียบประดุจดังว่าเราปีนป่ายขึ้นต้นไม้เพื่อหวังผล การจะปีนป่ายเอาผลไม้นั้นมารับประทานให้อิ่มท้องจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากแต่เมื่อเรามานะพยายามขึ้นไปได้แล้ว ผลที่ได้รับคือผลไม้ที่เรานำมารับประทานเพื่ออิ่มท้อง ส่วนการกระทำความชั่วท่านเปรียบเอาไว้ว่าดุจดังเมื่อเราขึ้นต้นไม้ไม่ได้แล้ว เมื่อเราขึ้นต้นไม้ได้แล้วกลับกระโดดลงมาผลที่ได้รับคือความเจ็บกายของเราย่อมเกิดขึ้นกล่าวคือทำได้ง่ายกว่าก็จริงแต่ผลที่ได้รับมีค่าแตกต่างกันมาก การกระทำกรรมดีอย่าว่าแต่มนุษย์เลยที่พอใจแม้เทวดาก็ยังนิยมและแม้พรหมก็ยังจะสรรเสริญเขาผู้นั้น ชีวิตของมวลมนุษย์เกิดมาคล้ายอยู่ในท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคนานับประการฝ่าคลื่นลมมรสุมแห่งท้องทะเลและเปลวแดดที่แผดเผาวันแล้ววันเล่าจนกว่าจะพบกับสิ่งที่ตนคาดหวังคือฝั่งซึ่งตนปรารถนาอยู่ข้างหน้าดังนั้นชีวิตของมนุษย์จึงต้องต่อสู้ดิ้นรนจนกว่าจะถึงที่ซึ่งตนหมายมั่นเอาไว้ แต่การฟันฝ่าอุปสรรคของมนุษย์มีกรรมเป็นเครื่องชักพาไปมีกรรมเป็นเครื่องกำหนดให้วิถีของชีวิตเดินไปทางดีหรือทางชั่วแตกต่างกันไป อกุศลกรรมและกุศลกรรมของแต่ละบุคคลจะส่งผลมาในชาตินี้ ให้ผู้ที่มีจิตเป็นอกุศลกระทำกรรมชั่วต่อไปให้หนักขึ้นกว่าเก่าเพื่อรับผลของกรรมชั่วเพิ่มขึ้นไปอีกถ้าเราคิดได้ให้หยุดเสียยุติเสียเป็นอันว่าเลิกรากันไปแต่ถ้าเราคิดไม่ได้ไม่หยุดในกรรมชั่วที่จะทำในคราวต่อไป ผลของกรรมชั่วนั้นก็จะสะสมและทวีขึ้นอยู่ร่ำไป ดังคนมีอาชีพในการฆ่าสัตว์ขายเพื่อนำเงินรายได้มาเลี้ยงครอบครัวและเพื่อเหล่ามนุษย์ทั้งหลายได้บริโภคกันเหล่านี้เป็นต้นถ้ายิ่งกระทำมากเท่าไรก็ยิ่งทวีบาปมากขึ้นเท่านั้น ขึ้นชื่อว่ากรรมถ้าใครได้กระทำผลนั้นจะติดตามไปในทุกภพชาติ ดังมีเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าประสบมาในปัจจุบันนี้โดยขอสมมุตินามของท่านผู้ประสบเคราะห์กรรมนี้ว่านายพริม นายพริมเกิดมาในครอบครัวที่จัดว่ามีอันจะกินมากสักหน่อย และเป็นลูกคนเดียวของบิดามารดาดังนั้นตั้งแต่เล็กจนโตไม่ว่าจะกระทำอะไรก็จะได้รับการตามใจจากพ่อแม่และผู้ที่อยู่รอบข้างโดยเสมอ เรื่องอื่นของนายพริมข้าพเจ้าไม่ค่อยจะได้สนใจเท่าใดนักแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นผลของเคราะห์กรรมที่นายพริมได้รับจนถึงแก่ชีวิตนั้นก็คือเมื่อครั้งนายพริมยังเป็นเด็กมีนิสัยชอบทรมานสัตว์โดยการจับเอาบรรดาแมลงต่างๆเช่นแมลงแกลบที่ชอบอาศัยอยู่ตามดินซุยๆหรือแมลงวันคอยบินตอมกับข้าวและแม้แต่แมลงปอหรือตั๊กแตนที่เกาะอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้า นายพริมจะออกล่าจับเอาแมลงเหล่านั้นมาแล้วใช้ไม้กวาดแข็งซึ่งทำด้วยก้านมะพร้าวเสียบเข้าไปที่ก้นของแมลงต่างๆเหล่านั้นจนครบทุกตัว เมื่อทำเสร็จแล้วนายพริมจะชอบอกชอบใจที่แมลงเหล่านั้นมีหางเป็นพิเศษซึ่งนายพริมเป็นคนต่อหางให้มันเอง และเมื่อนายพริมต่อหางให้มันเสร็จแล้วก็จะปล่อยให้แมลงเหล่านั้นแข่งกันบินออกไป แมลงที่บินกล้าที่สุดคือแมลงปอ แมลงปอจึงเป็นที่โปรดปรานของนายพริมมาก แต่ถ้าเป็นแมลงวันตั๊กแตนนี้ก็บินไม่รอดเพราะว่ามันหนักก้นของมันซึ่งมีไม้เสียบอยู่มันจึงได้แต่วิ่งเท่านั้น ความทรมานของแมลงที่ได้รับนั้นคงไม่ต้องพูดถึงเพราะเราไม่อาจจะทราบได้ว่ามันสุดที่จะเจ็บปวดและแสนจะทรมานสักเพียงใด บางตัวที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหวก็ถึงแก่ความตายในขณะนั้น และแม้บางตัวที่ยังพอเคลื่อนไหวได้แต่มันขาวๆที่อยู่ในท้องก็ไหลทะลักออกมาเรี่ยราดไปตามพื้น ดังนั้นเรื่องความเจ็บปวดและทรมานของสัตว์เหล่านั้นเราท่านก็ลองคิดกันเอาเองเถิดแต่เล็กจนเติบใหญ่นายพริมเป็นผู้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็ไม่ค่อยจะมีมาเบียดเบียนมากนัก ผิดกันกับคนอื่นที่แกเห็นว่ามีแต่ความเมตตาแต่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอยู่เสมอแกจึงเป็นผู้ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องของเวรและกรรมอีกทั้งไม่เชื่อในเรื่องของบุญและบาปแต่อย่างใด แม้บางครั้งจะมีผู้ที่ทนเห็นการกระทำของนายพริมไม่ได้และมาตักเตือนก็ตามนายพริมก็ไม่ได้สนใจรับฟังในเหตุผลใดๆทั้งสิ้นด้วยสุขภาพร่างกายของแกในขณะนั้นสมบูรณ์ดี จึงทำให้นายพริมเป็นผู้ตกอยู่ในความประมาทมาโดยตลอด ไม่เคยคิดเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปหรือความตายที่จะเกิดมีกับตนต่อไปในภายภาคหน้า จวบจนกระทั่งนายพริมมีอายุยี่สิบปีเศษเห็นจะได้ นิสัยที่โหดร้ายทารุณซึ่งมีติดตัวมาตั้งแต่เด็กก็มิเคยจะลดน้อยถอยลงไปจากเดิมแต่อย่างใดมีแต่จะพอกพูนความโหดร้ายทารุณในจิตใจให้มากขึ้นกว่าเดิมไปอีก วันหนึ่งในขณะที่โรงเรียนปิดภาคเรียนนายพริมได้ชวนเพื่อนๆซึ่งอยู่ในโรงเรียนเดียวกันออกไปล่าสัตว์ในป่า ในขณะที่นายพริมกำลังไล่ยิงนกอยู่นั้นก็เหลือบไปเห็นกวางตัวหนึ่งยืนและเล็มหญ้าอยู่ นายพริมจึงได้แลกเปลี่ยนปืนกับเพื่อนเพื่อจะได้ยิงกวางตัวนั้นขณะที่จ้องเล็งจะยิงอยู่นั้นกวางก็เกิดรู้สึกตัวเสียก่อนจึงรีบวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าลึก นายพริมพยายามไล่ล่าไม่ว่าจะยิงอย่างไรก็ยิงไม่โดน ได้แต่วิ่งไล่กวดติดตามกวางตัวนั้นไปทั้งเพื่อนฝูงก็ติดตามไปด้วยให้วิ่งตามกันไปข้างหลังในขณะที่นายพริมวิ่งไล่กวดตามกวางตัวนั้นไป ด้วยใจที่คาดหมายจะได้กวางจึงไม่ทันระวังตัว เท้าของแกก็ได้ก้าวพลาดลงไปในหลุมขวากที่นายพรานได้ทำดักสัตว์เอาไว้ ร่างของนายพริมจึงร่วงละลิ้วลงสู่หลุมขวากนั้นทันทีสองขาหมดเรี่ยวแรงกำลังที่จะพยุงกายให้ลุกขึ้นได้ต่อไป บรรดาเพื่อนๆที่วิ่งไล่ตามมาก็มาพบในพริมเข้าจึงช่วยกันพยุงร่างของนายพริมที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาจากหลุมขวากและพยายามช่วยกันจะพานายพริมไปส่งโรงพยาบาลแต่บาดแผลนั้นฉกาจฉกรรจ์เหลือเกิน ผลสุดท้ายนายพริมก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ก็สิ้นใจตายไปในที่สุด หากสภาพการตายของนายพริมนั้นช่างน่าอเนจอนาถใจยิ่งนักไม่ว่าผู้ใดพบเห็นถึงกับต้องเบือนหน้าหนี ด้วยสภาพศพที่ถูกไม้ขวากแทงสวนทวารหนักทะลุเข้าไปในท้องของแก นี่แหละหนาคงเป็นเพราะผลกรรมที่นายพริมได้กระทำมากับสัตว์ทั้งหลายในชาตินี้เป็นแน่เรื่องนี้จึงนับเป็นอุทาหรณ์สอนใจเรื่องหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่า กรรมที่ทำให้เห็นทันตานั้นผลแห่งกรรมนั้นไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหากถึงเวลาที่เหมาะสมวิบากแห่งกรรมย่อมจะให้ผลแก่ผู้กระทำอย่างแน่นอน